เปิดเรื่อยๆ เฮ้ย มาอีกแล้วเหรอ อุ้ยตัวสองมาครับ ขอรูมินิเก้ เอาจริงคืออย่าซ้ำ อย่าซ้ำก่อน อย่าซ้ำ อย่าซ้ำ please please รูมินิเก้มา เฮ้ย ยังไง รูมินิเก้ครับ โอ้โห ดีใจกับน้องวัชรพงศ์ด้วยนะครับ ได้รับรูมินิเก้ตัวใหม่ไปนะครับ เสียไปแค่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย เมกะพอยต์เท่านั้นนะครับ
Skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ Channel Pun หนึ่งแปดหนึ่งแปด Gamer อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ผมจะมาเปิดแพ็ค Iconic Moment Barcelona นะครับ ให้กับน้องวัชรพงษ์นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นน้องคนเดิมนะครับ ที่เคยส่ง ไอ ดี มาให้ผมเปิดแล้วได้รูมินิเก้ตัวใหม่ไปพร้อมกับแมทเทอุสนะครับ และวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับไอคอนบาซ่า ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ตื่นเต้นมากๆ กลัวจะไม่ได้นะครับ น้องเขาอยากได้อินเนสตาแล้วก็ชาบีเอเนเดส เพราะว่าปูโยเนี่ยผมเห็นแล้วว่าน้องเขามีแล้วนะครับ คิดว่าคงไม่อยากได้ซ้ำ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เรากดแพ็คที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ ไปครับ เริ่มแพ็คแรกเลยนะครับ ผู้รับชมใหม่อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค แพ็คแรกมาบอลดำเดมเบเล่นะครับ ซึ่งก็เจ๊งนั่นแหละ แพ็คที่สองต่อครับ จริงๆการเปิดแพ็คให้กับเพื่อนหรือว่าให้กับของคนอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ของตัวเองเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมีความกดดันเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดเองแล้วไม่ได้เนี่ย มันก็เซ็งๆแล้วก็หัวร้อนนะครับ แต่ถ้าเกิดเปิดให้คนอื่นไม่ได้เนี่ย เรารู้สึกผิดนะครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ แพ็คที่สองยังไม่มาครับ ไมค์ขับคอยเนี่ยยังเหลืออยู่นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย โอเค เดี๋ยวเปิดแพ็คที่สามครับ ฮึบ มา มาหน่อยเถอะ ไม่มาอีกแล้ว โอ้โห บอลเงินมาเลยครับ อินเนสตารูปการ์ดสวยมากนะครับ ผมอยากได้ด้วยนะฮะ แต่ว่าผมคงไม่เปิดนะครับ เก็บเงินไว้มาดริดนะครับ แพ็คที่สี่ก็ไม่มา โอ้โห ไปครับ กดแพ็คห้าแล้ว แพ็คห้าแล้ว กลั้นใจ โอ้ ไม่มาอีก ห้าแพ็คยังเงียบครับ แล้ว บูสเกตนะครับ โอ้ ยังไม่มีนะนี่ตัวนี้ เก็บไว้ เก็บไว้ ถึงมันจะเจ๊งก็ตาม เปิดกันต่อ เปิดกันต่อครับ อาจต้อง ลีลาเล็กน้อย ลีลาเล็กน้อย กดไปแล้ว แพ็คที่หก โอ้ ไม่มา เหลือ หนึ่งพัน แล้ว ต่อครับ ครั้งที่แล้วได้ทั้งสองตัวเลยนะไอคอนอ่ะ อือหือ อย่าให้เสียหน้า คูตินโญ่อ่ะ อย่าให้เสียหน้าครับ ครั้งที่แล้วได้มาสองตัว ครั้งนี้ อย่างน้อยขอสักตัวหนึ่ง ขอเถอะ ขอเถอะนา ตัวเดียว มาหน่อย ตัวเดียว อื้อหือ ไม่มา ตอนนี้เหลือแค่ แปดร้อย ทองแล้วนะครับ ผ่านมาครึ่งทางแล้ว และต้องเก็บ สองร้อย เมกะคอยนะครับ ไว้เปิด พี โอ ที ดับเบิลยู นะครับ น้องอยากได้อุมติตี้ด้วย ก็จะพยายามเปิดให้ได้อุมติตี้ด้วยนะครับ โอเค ฮึบ มา โอ้โห ลองเล่ บอลดำมารัวๆ แต่ตำนานไม่มา ขอละ ขอละ ผมขอละ โอ้โห น้ำตาจะไหล โอ้โห นาทีระทึก นาทีระทึก หกร้อย เท่านั้นตอนนี้ที่มีอยู่ เปิดไป โป้ง เงียบ กริบ อือหือ จุกจุก ไม่นะ ไม่นะ โอเค เอาวะ ลุยต่อครับ ต้องลุยเท่านั้น ไม่ลุยไม่ได้ อือหือ เจ็บช้ำ บอลเงิน และคือ โอ้โห เหมือนจะมานะ ความรู้สึกเหมือนจะได้ ความรู้สึกเหมือนจะได้ กดไปเลย ไม่มา โอ้โห เหลือแค่แพ็คเดียวแล้วนะครับ ตอนนี้เพราะว่าจะเก็บ สองร้อย ไว้เปิด พี โอ ที งั้นเดี๋ยวผมเปิด พี โอ ที ดับเบิลยู ก่อนแล้วกัน โอเคเนาะ เอาเป็นว่าได้อุมติตี้มาให้น้องเขาใจชื้นขึ้นมาหน่อย อย่างน้อยก็มีตัวอะไรที่ถูกใจบ้าง โอเค เปิดไป เปิดไปแล้วฝรั่งเศส อ่ะ เอ็มบัปเป้ไหม ไม่ใช่ เวรกรรมมากตอนนี้ ความกดดันนะครับ คือ หนึ่งแพ็คกับ พี โอ ที ดับเบิลยู และ หนึ่งแพ็คกับไอคอน หนึ่งแพ็ค มา อุมติพี่ โอ้โห อิตาลี จบกันนะครับ ขอโทษครับ ไม่ได้นะฮะ อุมติตี้ และก็สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ Iconic Moment Barcelona มากับคอยหนึ่งร้อยเดียวอันสุดท้าย ขอเถอะ ผมขอเถอะ มา มาหน่อย กดไปแล้ว โอ้ ชีวิต จบ โอ้ my god ก็จบแล้วครับสำหรับเปิดแพ็คล่าไอคอนนะครับ ให้กับน้องวัชรพงศ์นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ รอบนี้ไม่มาเหมือนรอบนั้นนะครับ แล้วก็เรียบร้อยเลยนะ หนึ่งจุดหก เค โอเคสำหรับใครนะครับ ที่เพิ่งหลงเข้ามาชมเป็นครั้งแรก ผมฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็รอบหน้าเนี่ยก็คงไม่รับแล้วนะครับ รู้สึก รู้สึกผิดด้วยนะครับที่เปิดไม่ได้เนาะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วนนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
เปิดเรื่อยๆ เฮ้ย มาอีกแล้วเหรอ อุ้ยตัวสองมาครับ ขอรูมินิเก้ เอาจริงคืออย่าซ้ำ อย่าซ้ำก่อน อย่าซ้ำ อย่าซ้ำ please please รูมินิเก้มา เฮ้ย ยังไง รูมินิเก้ครับ โอ้โห ดีใจกับน้องวัชรพงศ์ด้วยนะครับ ได้รับรูมินิเก้ตัวใหม่ไปนะครับ เสียไปแค่ประมาณ เจ็ดแปดร้อยเมกะคอยเท่านั้นนะครับ